สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนค่ะ วันนี้เราใกล้จะจบบทนะคะ หน่วยที่ 6 เส้นขนานแล้ว วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาสร้างเส้นขนานกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถสร้างเส้นขนานตามข้อที่กำหนด สื่อการเรียนรู้นะคะ วันนี้เราจะใช้ไม้ฉากนะคะ ส่วนไม้โปรเทคเตอร์ตรงนี้ค่ะ ไม้ฉากตรงนี้นะคะ คุณครูจะมีวิดีโอให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ ส่วนไม้โปรเทคเตอร์ตรงนี้ค่ะลูก เราจะใช้เป็นอะไรแทนคะ เป็นครึ่งวงกลมซึ่งเราใช้มาตลอดได้เลยนะคะ เอาล่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในบทนี้แล้ว ในเรื่องนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำแบบฝึกหัดที่ 6.14 ค่ะ การสร้างเส้นขนานนะคะ วันนี้การสร้างเส้นขนานนะคะด้วยนะคะ เส้นขนานทั้งสองเส้นนั้นมีระยะห่างที่เท่ากัน เอ๊ะ มันสร้างยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เส้นขนานให้ผ่านจุดนะคะที่กำหนดสามารถสร้างได้ 3 วิธีก็คือ สร้างให้มีระยะห่างเท่ากันไหมคะ นี่คือวิธีที่ 1 นั่นเองนะคะ วิธีที่ 2 คือสร้างมุมแย้งให้มีขนาดเท่ากัน วิธีที่ 3 ก็คือ สร้างมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางให้รวมกันได้ 180 องศานะคะ เราจะใช้วิธีที่ 1 นะคะ ก็คือให้ระยะห่างของเส้นขนานนั้นเท่ากันนะคะ เอาล่ะ เขาบอกว่า การสร้างเส้นขนานให้มีระยะห่างตามที่กำหนด เส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนเส้นขนานเดียวกันจะขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงสองเส้นนั้นมีระยะห่างเท่ากันเสมอนะคะ มีระยะห่างเท่ากันเสมอ เราจึงอาศัยระยะห่างในการสร้างเส้นขนานได้ พิจารณาการสร้างเส้นขนานให้กับเส้นตรงกขให้มีระยะห่างจากเส้นตรงกข5 เซนติเมตรมาดูกันค่ะ ลำดับที่1นะคะ ให้นักเรียน เขียนเส้น ส่วนของเส้นตรงกคให้ยาว5เซนติเมตรให้ตั้งฉาก ในเครื่องมือของนักเรียนที่คุณครูแจกให้กับอุปกรณ์การเรียน จะมีไม้ฉากอยู่ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนวางไม้ฉากให้ตรงตามเส้นฐานนะคะ โดยแนบสนิท นะคะ แล้วนักเรียน วัดมาให้ได้อยู่5เซนติเมตรแล้วใช้ดินสอจุดลงไป โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นที่2ให้นักเรียนนะคะ เขียนเส้นตรง ของอยาว5เซนติเมตรให้ตั้งฉากกับกข ทำในลักษณะเหมือนตัวนี้ แต่เลื่อนมานะคะ เลื่อนมาทางขวามือนะคะ แล้วนำไม้ฉากมา ทับให้พอดีกับเส้นตรงกขแล้ววัดตามแนวตั้งให้ได้5เซนติเมตรนะคะ โอเคนะคะ ถัดไปค่ะ ลำดับที่3ให้นักเรียนลากเส้นตรงผ่านจุดคอและจุดงอ จะได้นะคะ ส่วนของเส้นตรงคองอขนานกับส่วนของเส้นตรงกข และมีระยะห่างอยู่5เซนติเมตร ค่ะ เอาล่ะ คุณครูคนสวยนะคะ ถามว่า จะสร้างส่วนของเส้นตรง2เส้น ให้ขนานกัน และมีระยะห่าง3เซนติเมตรได้อย่างไร นะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างให้นะคะ ลองมาดูสิคะ โทษนะ เอาล่ะ คุณครูลากไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนดูนะคะ วางบน กระดาษเปล่าของนักเรียนถูกไหม คุณครูใช้8เซนติเมตร เพราะไม่ได้กำหนด นะคะ ไม่ได้กำหนดอะไรเลยตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนจะเห็นว่าเครื่องมือของครูไม่มีไม้ฉาก คุณครูก็เลย สมมุติว่าไม้บรรทัดของครูนั้นเป็นไม้ฉาก คุณครูกำลังหมุนไม้บรรทัดของคุณครู เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไม้บรรทัดนี้จะถูกนำไป เทียบกับเส้นข้างเพื่อให้ตรงพอดีนะคะ แล้ววัดลงมาได้อยู่3เซนติเมตร เห็นไหมคะ3เซนติเมตร ดังนี้เห็นไหมลูกนะคะ คุณครูก็ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็พยายามที่จะ เลื่อนไม้บรรทัดกับ ทำเส้นประนะคะให้ได้นะคะ มันจะ ไม่ค่อยมีความถนัดนิดนึงนะคะได้แล้วนะคะ จากนั้นครูเลื่อนไปค่ะ สมมุติว่าไม้บรรทัดนี้เป็นไม้ฉากของครูนี้นะคะ แล้วคุณครูก็ทำเส้นประออกมาให้ได้อยู่ 3 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคุณครูกำลังขยับให้มันตรง หลังจากนั้นนะคะหนูๆก็วางไม้บรรทัดไว้ในแนวนอนรอแป๊บหนึ่งนะกำลังขยับอยู่นะคะ ในโปรแกรมมันก็จะยากนิดหนึ่ง ในเมื่อไม้บรรทัดมันไม่ใช่ไม้ฉากครูก็เลยนำมาเทียบกับขอบของกรอบตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันตรง แล้วคุณครูก็ ลากให้ได้อยู่เท่าไหร่คะ8 เซนติเมตรตามที่คุณครูได้ตั้งไว้ เพราะว่าเขาบอกว่าสร้าง นี่คุณครูขออภัยนะคะ คุณครูเขียนเป็นส่วนของเส้นตรง แต่คุณครูก็ใส่ลูกศรไปแล้วนะคะ ดังนั้นตรงนี้มันจะต้องเป็นจุดเฉยๆใช่ไหมคะ จุดหัวจุดท้ายค่ะลูกค่ะ คุณครูขออนุญาตแก้ไขตรงนี้ค่ะ คุณครูก็ตั้งชื่อให้เขาว่า เส้นตรง AB กับเส้นตรง CD จุดตรงนี้นะคะก็ลืมตั้งชื่อเข้าไปขออภัยด้วย แต่ตัวนี้ก็คือหลักๆของการสร้างเส้นขนานนะคะ ที่มีระยะห่างที่เท่ากัน หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ นะคะ โอเคค่ะ จุดที่ครูจะต้องแก้ไขอีกหนึ่งจุดนะคะลูกนะคะ คุณครูจะต้องให้ A กับ B นะคะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้จะไม่มีแล้วนะคะ คุณครูขออนุญาตแก้ไขตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น D ถูกต้องแล้วนะคะ โอเคนะ จุดตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่แล้วนะ จุดตรงนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ คุณครูก็ลบทิ้งไปเลยนะคะ ผิดพลาดคุณครูก็แก้ไขให้แล้วนะจ๊ะ ทีนี้ก็จะเหมือนกับในหนังสือเลยนะคะ เรียบร้อย นะคะ แค่นี้เองนะคะ วันนี้นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดที่6.14 ทั้งหมด 6 ข้อ ทีนี้คุณครูนะคะ ให้ตัวอย่างที่ทำไปแล้วนะคะ ในข้อ 6 เลยนะคะ สร้าง เส้นตรง MN ให้ขนานกับเส้นตรง KL โดยมีระยะ ห่างจาก KL 4 เซนติเมตร สิ่งแรกที่หนูต้องสร้างคือสิ่งที่โจทย์ให้ครั้งแรกนะ สร้าง MN เห็นไหมคะ คำว่าสร้าง MN นั้นก็คือว่าคือเส้นที่เราจะต้องสร้างเห็นไหมคะ ในโจทย์เขาใช้สีแดงแปลว่าขอโทษนะ เขียนทีหลังเนาะ ให้มีระยะห่างจาก KL แสดงว่า KL เป็นฐานแน่นอนนะคะ 4 เซนติเมตร แสดงว่า KL เนี่ยเขาจะยาวกี่เซนติเมตรก็ได้ แต่เส้นที่ห่างกันจะต้องยาวกี่เซนคะ 4 เซนติเมตรนั่นเองเห็นไหมคะ หลังจากนั้นให้ลงจุดนะคะ แล้วเติมชื่อตามที่โจทย์กำหนดก็คือ M กับ N นะคะ ถ้าเส้นตรงก็ใส่หัวลูกศร ถ้าบอกว่าส่วนของเส้นตรงก็ไม่ต้องใส่หัวลูกศรนะคะ อย่างข้อ 5 เนี่ยเขาบอกว่าสร้างนะคะเส้นตรง HK ให้ขนานกับ PQ แสดงว่า PQ ตรงนี้เป็นฐาน แล้วเราค่อยสร้าง HK ลักษณะนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น H ตรงนี้ก็จะเป็น K นั่นเอง โดยมีระยะห่างจาก PQ นั้นเท่าไหร่คะ 2.6 เซนติเมตร แบบนี้นะคะ อ่านโจทย์ให้ดี ไม่จำเป็นต้องทำเอียงๆแบบนี้ก็ได้ ทำเป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของหนูไม่บังคับกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับการสร้างเส้นขนานนะคะ โดยมีระยะห่างที่เท่ากันก็จบลงไปแล้ว หลังจากที่ดูคลิปนี้เสร็จ หนูๆก็ทำแบบฝึกหัดที่ 6.14 นะคะ ตรวจให้เรียบร้อยว่าทำครบทุกข้อนะคะ ขอให้นักเรียนมีความตั้งใจเรียนแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ